สวัสดีครับวันนี้สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาว Facebook พี่น้องชาวแฟนเพจคิวครับมีดอรัญญิกอยุธยาปีกส่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว มีดฟันตะปูนะครับมี 5 แบบ 5 ตัวด้วยกันนะครับ มีไซส์นี้นะครับอยู่ฝ่ามือของผมนะครับ เหล็กตัวนี้ดียังไงเหล็กเยอรมัน SK 60D2 นะครับ ดียังไงก็คือเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลองทดสอบฟันตะปูให้ดูกันนะครับ ว่าฟันได้จริงหรือเปล่านะครับ เล่มแรกนะครับทรงแรกนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นงาน handmade 100%นะครับจากอรัญญิกอยุธยานะครับตอกลายนะครับทั้งใบมีดนะครับ ลายสวยงามนะเป็นลายไทยนะครับ เปิดคมแล้วนะครับ มีดรมดำนะครับ ตัวนี้ยาวเฉพาะใบมีดยาวอยู่ที่14 นิ้วนะครับ ยาวประมาณ 14 นิ้ว รวมด้ามด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 19 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับตอกหมุด 3 หมุดอย่างดีนะครับเป็นปีเนียมนะครับ ไม่เป็นสนิม ทรงที่2นะครับ จะเป็นทรง หัวบัวนะครับ ทรงคล้ายๆอีตอกจากตอกบ้านเรานะครับ งานก็ตอกลายเหมือนกันนะครับ งานมาจาก ช่างตีมือเดียวกันนะครับ ตัวนี้ยาวเฉพาะใบมีดนะครับ14 นิ้ว 14 นิ้วเหมือนกันนะครับ รวมด้ามด้วยก็อยู่ที่ประมาณ 19 นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับลายก็จะประมาณนี้ทรงประมาณนี้ครับด้าม ตอกหมุด 3 หมุดอย่างดีนะครับ ต่อไปทรงที่ 3 ครับ ทรงที่ 3 เดินป่านะครับเป็นทรงเรียกทรงเดินป่าสิงลายนะครับ ทรงจะหัวจะคล้ายๆเป็นอีดาบนะครับ ท้องจะป่องคล้ายๆมีเหน็บนะครับ แต่เป็นทรงยาวกว่านะครับ ใบมีด ตัวใบมีดเฉพาะใบมีดนะครับ 13 นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยเป็น 19 นิ้วนะครับ เพราะใบมีด 13 นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยเป็น 19 นิ้วนะครับ งานด้ามเป็นงานไม้ประดู่นะครับ ตอกหมุดอย่างดีเหมือนกันนะครับ 3 หมุดนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ ฮูลาขาครับ ไม่ใช่มีเหน็บนะครับนี่ครับ มันจะตรงมาอย่างนี้นะครับนี่ดูกันชัดๆนะครับ ถ้ามีเหน็บจะไม่หักมุมนี้มีเหน็บจะโค้งจะเป็นทรงปีกุ้งหรือทรงเดือยไก่ก็จะอีกทรงนึงครับแต่คล้ายๆกันนี่เป็นทรงหูราขานะครับ ตอกลายเหมือนกันครับ งานทำมือเหมือนกันครับ จากอรัญญิกลายจะประมาณนี้ครับ ความยาวของใบมีดตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยก็จะเป็นเกือบ 17 นิ้วนะครับ เกือบ 17 นิ้วนะครับ มีฝักหนังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตอก 4 หมุดนะครับ เป็นมีดตัวเดียวนะครับ ยันท้ายนะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายครับ มีดทรงเนปาลนะครับ ตัวนี้ งานจากช่างเดียวกันนะครับ จากอรัญญิกอยุธยาเหมือนกันนะครับ เฉพาะใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วเกือบ 16 นิ้วนะครับ นี่ครับทรงประมาณนี้นะครับ ตอกหมุด 3 หมุดนะครับ อย่างดีด้ามไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ เป็นเหล็กตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะมาลอง ฟันตะปูกันครับ ผมได้ตะปูมานะครับ 2 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวจะลองกันสดๆ ตรงนี้เลยรีวิวให้เห็นกันไปเลยครับว่าฟันได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ทรง แลมโบ้ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ คิววันขยับกล้องนี่หน่อย ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่า ฟันได้จริงหรือเปล่าไม่หน่อย ชัดๆเลย มับ นี่นะครับตะปู มีด เขียงเหล็ก เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ จะฟันให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับตะปูขาดไปแล้วนะครับ นี่ มีดไม่เป็นไรนะอันนี้ที่ติดคือขี้ตะปูนะครับไม่ใช่มีด นี่นะครับ มีดไม่มีรอยบิ่นไม่มีรอยแหว่งไม่มีรอยเว้าอะไรเลยนะครับ จะลูกจะดูนะครับ แอบนี่ครับสะอาดกริบ ครับ ต่อไปตัวที่2นี่นะครับหัวบัว 14 นิ้ว ดูสิครับว่ามันจะ ทนหรือเปล่า นี่ตะปู2 นิ้วครึ่งเหมือนกันครับ ซื้อตะปู10 บาทมาลอง นี่ครับ เรียบร้อย ไปแล้วครับตะปูขาดไปแล้วครับ มีดไม่เป็นไรครับ รับรองครับตัวนี้ นี่ งานจากอรัญญิก 100% ครับ ตัวที่3ครับนี่ อะไรนะ เดินป่า สิงลายนะครับ ตัวที่3ลองมาเลย ตะปู2 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ซื้อมาขนาด ไม่ถนัด เรียบร้อยครับ กริปครับไม่มีเป็นไรครับนี่ที่รอยติดมาคือตะปูครับ นี่ เนียนครับ ตัวที่4คุณราคา ตะปู นี่นะครับคุณราคา เราไม่ได้ตัดต่อนะครับไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ คุณราคาฟันยากว่ะตรงไหนดีวะ ตรงนี้ นี่ครับคูราคาครับ ใบมีดรูดไม่มีสะดุดนะครับขาดนะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปตัวที่5อันนี้นะครับ ทรงเนปาลนะครับ ดูกันเลยว่าทนหรือเปล่า นี่ครับ2 นิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ หูอื้อเลย นี่นะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไอ้ที่รอยนี่คือตะปูขี้ไอ้ตะปูที่มันขาดติดกับมีดนะครับ นี่รูดไม่มีสะดุดครับ นี่ครับตะปู ครับก็วันนี้นะครับก็ได้เห็น ว่างาน ตัวนี้ทั้ง5ตัวนี้นะครับของอารัญยิกนะครับเหล็กเยอรมัน SK60 ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าคุณภาพประมาณไหนนะครับก็เห็นฟันตะปูให้เห็นนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อทางเพจของเรานะครับคิวครับมีดอรัญยิก คิวครับมีดอรัญยิกปีกส่งอยุธยานะครับ หรือไม่ก็โทรสายตรงเลยนะครับ0625742963ครับ062574252963นะครับขออภัย ครับก็วันนี้ครับก็รีวิว เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวันหน้ามีอะไรเด็ดๆแล้วเราจะมารีวิวใหม่นะครับหรือสนใจสั่งก็ข้างหลังนะครับเรามีมีดกว่า100รายการ ให้ท่านเลือกชมนะครับหรือจะซื้อก็ได้นะครับซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับก็มาเข้าชมมาเยี่ยมเพจมาทักทายพูดคุยกับทางเราในเพจได้นะครับสวัสดีครับ